ก็มาอยู่กับ VOG สุดในเกม Speed Drifter นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆเนาะโอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในหมวกนะครับผมที่เรียกว่าหาคูปองฟรีๆนะ ก็หมวดนี้คือหาคูปองฟรี 1 วันเล่นได้ประมาณ 3 ครั้งนะครับผมก็ลองมาทำด้วยกันนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้รถฟรีนะครับที่เขาแจกมานะฮะเราจะใช้รถฟรีนี้เล่น ซึ่งรถฟรีนี้นะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็คือตัวเหยี่ยวนะรถฟรีกับสัตว์เลี้ยงนะครับผมเดี๋ยว ไปดูกันคันนี้นะครับซึ่งผมก็ยังบ่ได้อัพเด้อผมก็ยังไม่ได้อัพนะรถคันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรเลยก็อัพแค่นิดเดียวนะครับอัพรถนิดเดียวเดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้กันสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้ก็คือเป็นเหยี่ยวหรือว่าอินทรีนะฮะก็ตามนี้เลยสำหรับใครนะครับผมที่มารับตัว skin สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่ทันก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเขามีเวลาให้เรามารับแต่ว่าไม่ได้มารับก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นเรียกว่าสีขาวครับผมผสมสีฟ้า สวยครับผมฮะน่าสวยมากเลย ก็ใช้เป็นจะใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้สามารถหาได้จากในร้านค้าเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับรถคันนี้นะครับผมสำหรับรถคันนี้ที่เขาจ่ายฟรีคันนี้นะครับ ก็รถคันนี้ก็คือคนที่ไม่มี T-point นะครับ T-point ก็คือไม่มี T-point สำหรับอัพรถก็ใช้รถคันนี้เล่นฟรีนะครับ เล่นฟรีมันจะได้ T-point เฉพาะรถคันนี้นะครับ มันจะได้ T-point เฉพาะรถคันนี้เอามาอัพรถได้นะครับ มันจะอัพรถได้ นะลองเปิดดูครับผมอ่ะ ใช้ T-point เฉพาะรถคันนี้นะครับผมมันจะมี T-point เฉพาะอยู่ เราเล่น1ตาเราจะได้ประมาณ500นะครับผมเขาจะมีจำนวนเวลาหรือว่าจำนวนจำกัดเวลาด้วยนะครับ ก็เราเล่น1ตาเขาจะให้ T-point สำหรับรถคันนี้ที่อัพรถคันนี้มา500นะโอเค เดี๋ยวเราไป เล่นภารกิจรายวันดีกว่า ให้เรากดไปที่ตัวละครนี่ฮะผมอะกดไปที่ตัวละครน่ารักน่ารักแล้วก็กดไปที่ รางวัลรายวันนะแล้วก็กดมาข้างล่างว่าความท้าทายสนามนี่ให้เรากดมาจากตรงนี้เนาะบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่ามันมีด้วย ซึ่งตอนแรกๆผมก็ไม่รู้ว่ามันมีนะคือผมมาดูโอ้ยมันมีจริงด้วยครับผมนะสำหรับใครที่รู้แล้วก็มาทำแล้วก็เก็บคูปองได้ อันนี้เก็บคูปองครับผมอะทำเวลาสนามก็เก็บคูปองได้ ส่วนนี้จะเป็นสนามเพนกวินใช่ไหมถ้าผมทำเวลาได้นะครับผม ดีกว่า1นาที47วิผมก็จะได้รับคูปองไปที่30เราไปทำกัน อันแรกเลยเพนกวินครับสนาม กดเข้าไปแล้วก็เริ่มเลยนะ กดเริ่มเลยไป ซึ่งอันนี้ผมก็แค่มาเล่นได้ครั้งเดียวนะนอกนั้นผมก็ยังไม่ได้มาเล่นอีกเลย วันนี้ก็เลยมาทำคลิปเล่นในของภารกิจรายวันหรือก็คือหาคูปองฟรีนะครับสำหรับใครที่หาคูปองก็มาเล่นตรงนี้ได้นะ ก็อาจจะช่วยพัฒนาฝีมือของเราได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันจำกัดเวลานะครับ มีทั้งหมดประมาณเวลาตามที่เขากำหนดมาให้เราเลยนะ รถคันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพนะครับผมอะ โอ้ ไม่รู้ว่าผมไม่ได้อัพนี่ผมจะทำเวลาได้หรือเปล่า1นาที47ต้องมาดูกัน Heavy Brake ECU ไป กระโดด เรมินบูทไม่ได้ฮะ Heavy ไป นิดนึง เข้าเส้นชัยโห1นาที1วิเลยเหรอ โอ้ยลืม ไม่ได้ดู ไว้ Heavy Brake เข้าไป Heavy Brake เข้าไป <laughs> รถคันนี้มาเล่นยากจริงๆนะ เล่นยากมาก รถฟรีที่เขาแจกมาให้นะ บังคับรถมันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ หรือว่าเรายังไม่ได้อัพรถกันแน่ แต่สำหรับรถที่เรายังไม่ได้อัพอ่ะถ้ามันเล่นได้ดีๆอ่ะเราก็จับปุ๊บเราเล่นปุ๊บเราก็รู้แล้วนะว่ารถคันไหนเล่นได้ดีคันไหนเล่นได้ไม่ดีเนาะ ไม่ทันแฮะ ทันไหม1นาที47หรอ โอ้อันนี้2นาทีแล้วเนี่ย น่าจะไม่ได้ฮะ สำเร็จปะ เดี๋ยวดูกัน อันนี้2นาทีนะน่าจะไม่สำเร็จฮะ โอ้ยากเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดู ว่าสำเร็จหรือเปล่า นี่เห็นไหมรถที่ผมบอกไปครับจะได้รับ500เห็นไหม500นะครับรับ T-point สำหรับรถคันนี้นะครับผมที่สามารถอัพได้นะครับ ระยะเวลาที่เขากำหนดเท่านั้นนะก็อย่าลืมมาเล่นคันนี้แล้วก็เอา T-point ของมันเอารถมันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูก่อน ไม่สำเร็จจริงด้วยไม่สำเร็จจริงด้วยเขาบอกว่าเป้าหมายก็คือ1นาที47ใช่ไหมผมทำเป็น2นาทีอะครับเอาใหม่ ลองอีกครั้งหนึ่ง เอาใหม่เราเปลี่ยนรถมาเป็นที่เรียบร้อยละและมีอีก2คนนะครับผมที่มาเล่นกับเราด้วยอันนี้เราไม่รู้ว่าใครมาเล่นนะฮะ <laughs> มันเป็นการสร้างห้องนะครับมันเป็นการสร้างห้องนี่เขาจะมีเวลากำหนดให้เราอยู่ข้างบนเลยนะว่า1นาที47วิจุด36เสี้ยววิเราต้องเข้าให้ได้ให้ก่อนให้ได้ก่อนเวลานี้นะครับเราถึงจะได้คูปองมาฮะ ก็ใช้รถแรงๆเลยนะ ถ้ารถคันมิกี้ถ้าอัพโหลดแล้วก็ลงได้นะรถคันมิกี้ หรือถ้าไม่อัพก็ลงได้แต่ว่าเราต้องเก่งนะครับเนื่องจากว่าผมไม่โหดอะไรขนาดนั้นเนาะ ใช้รถใหม่ซะเลยครับ Heavy Brake เข้าไป โอ้ยพลาด โหดเอาเรื่องนะเนี่ย ECU เข้าไป เอา แรงเกิน เดี๋ยว ในตัวเพียวๆเลย โอเวอร์ดิตไป โอ้โหชนเละมาก เบียร์มาเบียร์กลับ ดูเดือดครับ รถเราแรงกว่า แมคคาแรงก็แรงนะ ตอนนี้ก็ยังติดอันดับต้นๆนะแมคคาเรนอ่ะไม่ใช่ไม่แรงนะเนี่ย อ่าฮ่าฮ่า1 นาที <laughs> 47 <laughs> เล่นอะไรเนี่ยได้1 นาที 46.93 ได้1 นาที 46.93 โอ้โห ถือว่าถ้าจะเล่นถ้าจะเอาคูปองนี่ก็ฝีมือก็ต้องใช้ได้อยู่นะนี่ภารกิจสำเร็จแล้วเห็นไหมนี่ถ้าเราสำเร็จมันจะประมาณนี้ ถือว่าฝีมือต้องใช้ได้อยู่นะถึงจะทำภารกิจอันนี้ได้ครับผมนะฮะสำหรับใครที่เล่นไม่เคย เก่งเท่าไหร่ คือ ทำภารกิจหาคูปองอันนี้อาจจะยากหน่อยนะฮะ ก็ถ้าเราอยากได้คูปองจริงๆเราเล่นเรื่อยๆครับผม แล้วพอเราได้คูปองนะครับฝีมือของเรานะครับก็อาจจะพัฒนาขึ้นไปอีกใช่ไหมล่ะก็นี่แหละครับผมฮะ ต้องให้ทุกคนมาเล่นเอาคูปองแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วอันนี้เมื่อกี้เราทำภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะมีคูปองไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คืออันนี้ให้เรารับไปเลยนะ รางวัลนะครับผมการสำเร็จนะครับก็ให้เรากดรับไปเลยกดไปที่คูปองปึ๊ก30คูปองนะครับตกลงนะครับได้รับเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็สนามต่อไปนะครับถ้าเราจะรีก็รีได้นะมันมีให้เรารีอ๋อตรงนี้ผมว่า3ครั้งคือเขาให้เรารี3ครั้งนะครับนี่เรากดรีปุ๊บไม่สามารถเปลี่ยนได้หรอเดี๋ยวดูก่อน อ๋อทำไปแล้วหรอเขามี1วันประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวลองทำอันข้างล่างก่อนนะ อันข้างล่างนะครับผมยังไม่ได้ทำเนาะก็ประมาณ1นาที28โอ้โหเอาเรื่องเวลาที่เขากำหนดมาให้เอาเรื่อง1นาที28นะ ไปข้างล่างก่อน อันนี้เขากำหนดให้เรา1นาที28วิในสนามนี้ คือถ้าให้พูดก็คง ยากหน่อยนะ ยากหน่อยเพราะว่าเวลานี้ก็เวลาสำหรับคนที่เรียกว่าเก่งๆแล้วนะครับผมที่พอได้นะครับ ต้องลงประมาณ1นาที28แต่ถ้าเราไม่เก่งขนาดที่จะลงได้ก็แนะนำให้เราเล่นทุกวันครับผมฝึกซ้อมทุกวันหรือก็คือมาเล่นเอาคูปองเนี่ยทุกวันครับผมรับรองครับถ้าเราได้คูปองเมื่อไหร่เราฝีมือเก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งแน่นอน ตอนนี้เราเอาในของรถฟรีมาก่อนนะ ลองดู รถฟรีนี้ไม่ได้อัพนี่ผมว่าผมทำไม่ได้ ขณะอัพนี่ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าผมจะทำได้หรือเปล่า เอาจะกดดิสหน่อยกดเบรกเฉยเลยCWW กลางFlank in landing landing มั่วมาก <laughs> รถคันนี้รู้สึกว่าเล่นยากๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยชินกับรถคันนี้ มา ถ้าชินแล้วน่าจะ ไม่อร่อยนะ ก็เลยไม่เข้ามือเนาะ <laughs> 1นาที28เหรอ อันนี้1นาที3 22แล้วเนี่ย25แล้ว26 27 28ไม่ทัน โอ้โห ไม่ทัน ซึ่งเวลาที่เขาให้มาก็คือ1นาที28วินี้เวลานี้โหดมาก เดี๋ยวจะมาลองเล่นดูเอาใหม่เปลี่ยนรถ ใช้รถใหม่ลองรถใหม่ดู1นาที28ที่เขากำหนดมา 28.38 เสี้ยววิ โอ้โห ชนอ่ะ เอา5มิลลิบูลเลย ลองดูนะว่าจะได้ไหม พลาดละ แต่น่าจะได้อยู่นะ ดีเซนนิดหน่อยครับ องศาไม่ตรง เก็บในตัวนี้นึง โอ้ยเกิดชน โรยา สมองไม่ทำงาน สั่งการไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้เกิดชนแล้วเนี่ย โอเค 1 นาที 27ได้อยู่ได้อยู่ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ 1 นาที 27.45 โอ้เขากำหนดเวลาประมาณนี้มานี่ โหดจัด โอเคได้แล้วภารกิจสำเร็จครับผมก็ประมาณนี้ ในหมวดนี้นะครับผมฮะใครอยากพัฒนาฝีมือตัวเองก็ มาเล่นครับผมได้คูปองพัฒนาฝีมือตัวเองด้วยโห ถือว่าดีนะ <laughs> ถือว่า ตัวทำทางด้านของตัวเกมนี้เขาเอาคูปองมาล่อให้เราพัฒนาฝีมือตัวเองนะ <laughs> ก็กดรับเลยนะคูปองรับเลยรับเลยไหนลองรีสนามดิรีได้ไหมรีไม่ได้ฮะ จริงๆมันต้องรีได้ดิมันรีให้3ครั้งอ่ะเขาบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนแผนที่ที่ หลังจากการท้าทายสำเร็จอ๋อคือ1วันนะครับผมฮะก็คือเขาให้เราเล่นสักประมาณ2สนามเนาะแต่ถ้าสนามนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวก็สามารถเปลี่ยนสนามได้โดยการเขาให้เราเปลี่ยนสนาม ได้3ครั้งถ้าเรายังไม่สามารถทำภารกิจหรือว่าไม่สามารถทำเวลานั้นที่เขากำหนดมาให้เราได้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ ตามที่ผมคิดเอาไว้นะครับผมแล้วก็ตามที่เล่นมาแล้วก็เจอมา และส่วนในของรถคันนี้เขาบอกว่าส่วนในของรถคันนี้คือจะเอามาลงแล้วก็เอาคูปองได้ไหมถือว่าเอาได้แต่ว่าเราต้องไป อัพรถก่อนเราต้องไปอัพรถก่อนแล้วก็ฝีมือเราต้อง <laughs> พัฒนาหน่อยนะเพราะว่ารถคันนี้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้ายังไม่ได้อัพรถก็จะทำยากหน่อยครับว่าขนาดผมยังทำไม่ได้เลยนะ <laughs> โอเควันนี้ผมก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ Subscribe นะครับผมบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ